เรือชุดที่สองร่องน้ำแดงฝั่งขนนมีคำนำหน้าว่าไม่ธรรมดาเพชรประดูอยู่ฝั่งขนนเจอกับเรือร่องน้ำกลางๆศรีอโยธยาศรีอโยธยาเจอกับเรือร่องน้ำน้ำเงินฝั่งอันนี้มีคำหน้าแม่นางคำปิวแม่นางคำปิวกับเรือศรีอโยธยาต่างคนต่างหมดต่างคนต่างปีอัดแซนด์วิชมาแล้วเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฝั่งขนนมีคำนำว่าประดูเพชรประดูเพชรประดูจากหัวชายาหรือว่าจากสุราษฎร์ธานีมีโกสังมีโกสีน้ำเป็นฟองฝอยฟองร่องน้ำกลางร่องน้ำกลางศรีอโยธยาบอกว่ากูโดนบีบเป็นแซนด์วิชใส่แตกใส่แตกพายแล้วอย่าใส่ดีพายแรงแซงนี้น้ำกับหูตามองหน้าไม่ชัดไม่เคยพายที่สีโว้ยสามลำมาพายที่นี่มาพากที่นี่ได้อารมณ์เสียเหลือเกินอยู่ร่องน้ำริมฝั่งนี้มีคำนำหน้าว่าในน้ำแม่คำปิวแม่คำปิวแม่คำปิวแม่นางคำปิวไอ้ลูกฟันเย็นไฟแดงจะแซงนี้จะแซงนี้จะแซงนี้อโยธยาบอกว่ากูโดนบีบเป็นแซนด์วิชแล้วโว้ย
แล้วบอกว่าเหลือประมาณพันเมตรบอกว่าเป็นแซมไม่เป็นไรก็ขอกอกกลุ่มเรือเก่งในนามก็เรือมาศรีอโยธยาบอกว่าร่องน้ำที่สองไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ดูเพชรมาดูเพชรมาดูบอกว่าวอวอวอชัยยาถ้าชัยเชษนั้นเล่นทิ้งไว้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าในนามก็ร่องน้ำแดงเรือดีครับว่าในนามก็บอกเพชรมาดูไผ่แรงแซงนี่จะรอดปลอดภัยเมื่อร่องน้ำที่สองในนามก็สีอโยธยาเพชรมาดูไม่เอาแล้วเว้ยจ้ามาจ้าจ้าศรีอโยธยาศรีอโยธยาอัดมาอัดมาอัดขึ้นมากับในนามก็เรือดีมีคำนำหน้าว่านางคำปิวนางคำปิวนางคำปิวบอกไอ้เรือกับนี้มันเรือตอนตั้งนี่ว่าบอกว่าไผ่แรงแสงนี่รอดปลอดภัยต่างคนต่างไผ่ต่างคนต่างมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบอกว่าบนบนใครบนใครไปว่าแล้วร่องน้ำน้ำเงินเจอกับร่องน้ำกลางบอกว่าไม่รู้ว่าร่องน้ำอะไรแต่ไม่ใช่ร่องคูของก็แล้วกันว่าแล้วศรีอโยธยาไอ้ดับตีนปืนกองวัตถุระเบิดใส่กางเกงในสีอะไรไม่รู้แต่ใส่เสื้อดำแน่นอนร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำที่หนึ่งเรือดีบอกว่าเป็นนางคำปิวไอ้รุ่นขวัญเหยินผายแหลงแสงนี
แสงได้ไม่ได้แสงได้ไม่ได้เอาละโว้ยในน้ำศรีอโยธยาของโรงงานวัตถุระเบิดไล่บนไล่เบียดไล่แทรกยังไม่หมดไว้ทหารบกทหารบกบิดเดินทหารออกบิดไว้บนติดตามติดตามดูติดตามมาทันไม่ทันไม่สนใจดูด้วยดูไม่เลยนะครับปิวนะครับปิวนะครับปิวล่องน้ำไหนแกงลงกองลำเชียร์กำลังเชียร์ดีเหลือเกินดูด้วยดูศรีอโยธยาศรีอโยธยาล่องน้ำสองไล่บนไล่เบียดไล่เสียไล่แทรกน้ำแตกเป็นฟองไฟฟัดกระปูไฟอยู่ไม่ได้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอัดอาวุธของโรงงานวัตถุระเบิดไล่แทรกไว้ไล่แทรกไล่ตีไล่แทรกไล่ตีลูกเขาเดียวลูกเขาเดียวนะครับปิวจะหมดไปหมดหมดไปหมดศรีอโยธยาบี้ละโว้ย
่
ว่าแล้วกลุ่มนี้ก็เหมือนกลุ่มที่แล้วเลยว่าพอกลุ่มที่แล้วร่องน้ำสามเริ่มหายจากวงโคจรอีกแล้วมาดูร่องน้ำหนึ่งกับร่องน้ำสองครับนางคำปิวนางคำปิวตีแรงตีแรงแสงสีโยธยาสีโยธยาก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ใช่ต่างคนต่างอัดโอ้ย
เอาเลย เฮโลสารพามาหมากระปิวนางกระปิวอาโย
จะโย
ฮัมปิว
อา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 โย
ฮัมปิวพลวด
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย และแล้ว เพชรประดูค่อยๆจดใบพายพลอยลอยหน้าลอยตาค่อยๆพายมา พายอย่างนี้เขาเรียกว่าพายสมานฉันท์
โอ้โห แม่เสื้อสวยฮะท่านนายกไม่เป็นไรเราดูสีเสื้อครับแม่
อ้าว ไอเราก็ระแว